สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก คอนโดเดอะลิฟวินเพชรเกษม กลับมาในช่วงสุดท้ายรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งนะคะที่สนใจเรื่องราวด้านการเกษตรสามารถติดตามรายการคนไทยหัวใจเกษตรได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ เรามีข่าวสารเรียกได้ว่ารอบด้านในทุกๆเรื่องนะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำการเกษตรกันได้ ช่วงนี้ก็มีเรื่องน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเช่นกันไปชมกันค่ะ
ค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประกาศมาตรฐานสินค้าเกษตรเรื่อง หลักปฏิบัติสำหรับการผลิตเชื้อเห็ด มกส 2507-2559 เป็นมาตรฐานบังคับ โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน 2561 สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช เห็นถึงความสำคัญในเรื่องดังกล่าว จึงได้จัดทำโครงการเตรียมความพร้อมตามมาตรฐานบังคับ เรื่องหลักปฏิบัติสำหรับการผลิตเชื้อเห็ดขึ้น เพื่อส่งเสริมและยกระดับการผลิตเห็ดให้เป็นสินค้าที่มีมาตรฐานครบวงจร ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเชื้อเห็ดซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น และปัจจัยสำคัญของการผลิตเห็ดจึงจำเป็นต้องมีการควบคุมคุณภาพ กระบวนการผลิตเชื้อเห็ดให้ได้มาตรฐาน
กรณีเชื้อเห็ดนี่ก็เห็นชัดนะคะว่าเป็นสินค้าที่ นิยมเกษตรกรเนี่ยเห็นว่า เป็นแหล่งสร้างรายได้ของเขาที่ดีอาชีพหนึ่งเลยทีเดียวนะคะและในขณะเดียวกันก็ สินค้าเห็ดก็มี คุณประโยชน์หลายอย่างนะคะ ซึ่ง ทางมกช.เนี่ยเราก็เห็นว่าการ ผลิตเชื้อเห็ดที่ได้คุณภาพนะคะจะเป็นการยกระดับคุณภาพของตัว เห็ดนะคะทำให้ผู้ประกอบการหรือเกษตรกรรายย่อยที่เขาซื้อก้อนเชื้อเห็ดไปเปิดดอกตัดดอกขายเนี่ยเขาก็จะได้เห็ดชนิดที่เขาต้องการจริงๆนะคะแล้วก็ไปเปิดดอกขายเนี่ยก็จะได้ปริมาณผลผลิตต่อหน่วยเนี่ยมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ออกเป็นมาตรฐานบังคับเนี่ยมันจะมีการปนเปื้อนของเชื้อสูงผู้ผลิต ที่ขายเชื้อเห็ดนะคะต้องมาขอรับใบอนุญาตเมื่อทางผู้ผลิตเขาได้รับการรับรองแล้วเนี่ยเขาก็จะได้สัญลักษณ์ คือโลโก้ Q ภายใต้เครื่องหมายหกเหลี่ยมนะคะซึ่งจะมาพร้อมกับรหัสเฉพาะเลยซึ่งจะสามารถที่จะสอบย้อนกลับได้นะคะว่าเป็นผู้ผลิตรายใดนะคะเป็นมาตรฐานชนิดใดนะคะแล้วตรงนี้เนี่ยก็คือเขาสามารถที่จะเอาป้ายมาแสดงไว้ที่สถานประกอบการก็ทำให้ ลูกค้าเขาเนี่ยเกิดความมั่นใจว่ามาซื้อก้อนเชื้อเห็ดจากที่นี่นะได้คุณภาพแน่นอน
นอกจากจะให้ความสำคัญที่กระบวนการผลิตแล้ว ยังต้องให้ความสำคัญกับกระบวนการตรวจสอบรับรอง ซึ่งจำเป็นต้องพัฒนาเจ้าหน้าที่ และหน่วยงานรับรองที่ทำหน้าที่ตรวจประเมิน ให้มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักเกณฑ์ข้อกำหนดของมาตรฐาน เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนา และตรวจสอบกระบวนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ
คือเราจะมีหน้าที่ให้คำปรึกษา มาให้คำแนะนำเรื่องการจัดทำเอกสาร การจัดทำระบบ การจัดการภายใน ฟาร์มผลิตเชื้อเห็ดของเกษตรกรนะคะ เรื่องการจัด layout ค่ะ การวางแผนการ ดำเนินงาน ในตัวมาตรฐานเนี่ยก็จะมีตัวเกษตรกร ตัวที่ปรึกษาเกษตรกรนะคะ แล้วก็ตัวผู้ตรวจประเมิน เราก็จัด มีการสัมมนาให้ความรู้กับเกษตรกรเรื่องหลักการปฏิบัติ มีการพัฒนาผู้ตรวจประเมิน ให้ความรู้ว่าเขาจะไปให้คำแนะนำกับเกษตรกร ได้อย่างไรบ้างนะคะมีการศึกษาดูงานนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ตรวจประเมินเนี่ยเราก็จัด หลักสูตรสำหรับผู้ตรวจประเมิน มีการจัดทำ checklist เรียนเรื่องแนวทางการตรวจประเมิน มีการมาฝึกตรวจประเมินในสถานที่จริงค่ะ
หน้าที่บทบาทของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยก็คือจะทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจประเมิน เพราะว่าในส่วนของการส่งเสริมเนี่ยจะมีกรมส่งเสริมอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่ามาตรฐานมกสเห็ดเนี่ยมันเป็นมาตรฐานบังคับ แล้วก็เป็นมาตรฐานใหม่ เพราะฉะนั้นในของส่วนของกรมวิชาการเกษตรก็เลยมีการทำงานร่วมกับมกช ในช่วงขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาเหมือนโรงต้นแบบของเห็ดเพื่อแต่ละภาคให้เป็นที่ศึกษาของเกษตรกร หลังจากนั้นเราก็มาดูค่ะว่าลงพื้นที่ว่าเกษตรกรในส่วนไหนที่ยังขาดอะไร ในเรื่องของโครงสร้างเราก็มาดูว่าตรงไหนควรจะต้องปรับเปลี่ยนให้ถูกต้องตามระบบ ถ้าเป็นข้อสังเกตง่ายๆ ก็แก้ไขนิดหน่อยหรือว่าไม่มีผลกระทบเนี่ยก็จะผ่านได้เลย แต่ถ้าส่วนไหนที่ยังติดขัด ก็จะให้เวลาแก้ไขภายใน 60 วัน
ศูนย์รวมสวนเห็ดบ้านอรัญญิก อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม เป็นหนึ่งในสถานประกอบการต้นแบบผลิตเชื้อเห็ดแบบครบวงจร ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน โดยมีเห็ดที่เพาะปลูกหลากหลายชนิด และเป็นผู้นำทางด้านเห็ดสมุนไพร
ศูนย์รวมสวนเห็ดบ้านอรัญญิกเนี่ยเราทำมาทั้งหมดประมาณ 43 ปี เริ่มต้นทำตั้งแต่เห็ดเป๋าฮื้อนะครับ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ ในตระกูลเห็ดนางรมนางฟ้าหูหนู แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆ จนประมาณ 20-30 กว่าชนิดนะครับ ข้อดีของมาตรฐานการเพาะเห็ดนะครับ มันดีตรงที่ว่าเขาบังคับให้เราต้องทำตามมาตรฐานทางมกช.เข้ามาเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยการผลิตเห็ดเนี่ยมีแบบแผนมากขึ้น แล้วก็มีหลักฐาน มีการจดบันทึก มีการ วิธีการ แล้วก็มีการอบรมนะครับ แล้วก็สามารถติดตามผลได้นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะตอบ แล้วก็แก้ไขปัญหาได้โดยเร็ว ก็ส่งผลดีตรงที่ว่าอย่างน้อยๆ คือเชื้อของเราเนี่ยได้มาตรฐานละ พอได้มาตรฐานปั๊บคนที่เอาเชื้อไป เพาะต่อหรือขยายต่อเนี่ยเขาก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น
ปัจจุบันในปี 2563 มีผู้ยื่นขออนุญาตเป็นผู้ผลิตตามมาตรฐานบังคับ เรื่อง หลักปฏิบัติสำหรับการผลิตเชื้อเห็ดมาตรฐานสินค้าเกษตร มกส 2507-2561 จำนวน 108 ราย ได้รับการรับรองตามมาตรฐานแล้วจำนวน 56 ราย และอยู่ระหว่างการดำเนินการขอการรับรอง 7 ราย โดยมาตรฐานบังคับเรื่อง หลักปฏิบัติสำหรับการผลิตเชื้อเห็ดนี้ จะเป็นนกลไกควบคุมการผลิตเชื้อเห็ดให้มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน และไม่มีการปนเปื้อนทำให้ผู้ผลิตเห็ดได้ดอกเห็ดหรือเห็ดสดที่มีคุณภาพ และมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค อีกทั้งยังช่วยเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันด้านการผลิตสินค้าเกษตรของไทยอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ ติดตามรับชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 6 โมงเช้าทางช่อง 9 MCOT HD กดหมายเลข 30 นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดังนั้นวันนี้เราได้ข้อมูลหมดแล้ว เราจะนำไปรวบรวมและหาวิธีการแก้ไขกฎหมายบ้าง แล้วก็ข้อระเบียบบ้าง แต่ละจุดเนี่ย แก้ตรงนี้ได้เราก็แก้เลย หลังจากนั้นแล้วท่านนายกพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ฝากบอกว่าเมื่อเราแก้ปัญหาเรื่องที่ทำกินแล้ว ก็ต้องส่งเสริมอาชีพ ให้เขามีตังมีเงินมีทอง ผมจึงเอาโครงการ ส่งเสริมอาชีพ 50,000 ล้านเนี่ยมาให้เกษตรกร 1 ล้านดอกเบี้ย 101 ปีให้กู้ 3 ปี วันนี้ทุกคนสนใจ เพราะวันนี้เรายอมรับว่าฝนมันทิ้งช่วง แล้วก็น้ำในฤดูแล้งไม่มี ก็อาชีพที่จะเร่งด่วนได้ก็คือการปศุสัตว์ วันนี้ทุกคนก็ดีใจนะครับว่ามีโครงการที่พระท่านนายกที่เป็นห่วงให้เงินตรงนี้มาช่วย